ยังไงวะ
ก็เดี๋ยวเรารับรางวัลก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้เชียบเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ
โอ้
ขอบคุณมาก
2 คืนแล้วก็ยังอยู่กันเยอะเหมือนเดิม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต๋าได้ด้วยนี่ตรงนี้ได้ด้วย
ขอบคุณครับ เฮ้ยได้ไอ้นี่ด้วยเอาไป
กูรู้แล้วกูดีใจด้วยขอบคุณครับเอาไปเลยมึงถือของมึงอ่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้ห่านี่เถียงทุเรียนไม่ได้เดินฉีกตลอด ขอบคุณครับ กินขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับอะไรเนี่ย
ฮะ
158หรือ 168วะเนี่ย
เกือบขโมยตัวเอง
ไอเบลนี่หนึ่งอะไรวะ
168
168วะ เดี๋ยวไปดูรุ่นเดี๋ยวไปต้องไปลุ้นเนื้อข้างในอีกนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะขอให้ร่ำขอให้รวยแล้วมะเร็งรักษายังไงมะเร็ง
ขอบคุณครับ มะเร็งแล้วกินขมิ้นขาวไงเขา
ขมิ้นขาวมันช่วยได้จริงอ่ะ
โอ้ทางนู้นก็มาเฮ้ยเบลไปรับรางวัลทางนู้น อ้าวทำไมอ่ะ
กูให้กินทุเรียน
อ้าว มานี่ตามมา
มา อ๋อขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
เหมือนเดิมเลยเมื่อคืนก็มาวันนี้ก็มาเหมือนเดิมเลยจริง
สวย
ไม่ห้องน้ำน่ะเหม็นเหมือนเดิมเลย กูรอคนมาทำอยู่เนี่ย
มึงก็หลบกูสิ
นี่ถ้าพรุ่งนี้กูไม่ยกมือไหว้อย่าโกรธกูนะ
อะไรว่าถึงก็ไม่นับถือกันเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
ขมิ้นขาวเนี่ยรักษามะเร็ง
ขมิ้นขาวรักษามะเร็ง
ขอบคุณครับไอ้นี่เดี๋ยวบอกเราแลกเปลี่ยนความรู้กัน
บอกเขาไป
ขมิ้นขาวรักษามะเร็งก็คือเนี่ยเขาทดลองแล้วเขาทดลองแล้วว่าขมิ้น
หายนี่เขามาให้รางวัลยังมึงอีกมึงบ้าปะเนี่ย
เดี๋ยวไม่กินแม่งแล้วขมิ้นขาว
เขารอฟังอยู่ เฮ้ยแต่จริงๆกูว่าไบโอแลกก็ดีนะเฮ้ย
ดียังไงวะ
เอาไบโอแลกก็ดี ลองกินให้ได้นะครับคนไม่มีแรงนะฮะลองกินได้เลย
ไงบ้าง
ก่อนนอนนะเช้าเม็ดนะก่อนนอนเม็ดอะไรเงี้ย
เช้าเม็ดกลางวันเม็ดเย็นเม็ด
โอ้กินแล้วสุขภาพดีแต่กูแปลกกูกินแล้วเพลียว่ะ
เขามีแต่ทำให้สุขภาพแข็งแรง
ไก่หมอเดี๋ยวเขาเขียนมาผิด
เขาเขียนผิดยังไง
เช้าเม็ดเย็นเม็ดกลางวันเม็ดอะไรเงี้ยก็มันเสือกเปลี่ยนมอม้าเป็นยอยักษ์ไง กูน่ะเพลียแต่อีเมียที่บ้านน่ะป๋อเลย
ถึงว่าตื่นเช้ามากินเม็ดหนึ่ง ใช่ป่ะ
ขมิ้น
ขมิ้นขาวเขาทดลองแล้วเขาเอาหนูสองตัวเนี่ยไปกินสารมะเร็ง
ทดลองแล้ว เอาหนูสองตัวไปกินสารมะเร็ง
ฉีดยาเลยฉีดยาด้วยกินด้วยเนี่ยแล้วหนูสองตัวนั้นมันเป็นมะเร็งจริงๆนะ
มันเป็นมะเร็ง
มันมีสารมะเร็งเนี่ยก่ออยู่ที่ปอดอยู่ที่อะไรตามร่างกายมันน่ะแล้วทีนี้เขาลองทดลองให้เอาขมิ้นขาวเนี่ยให้หนูตัวหนึ่งกินแต่อีกตัวหนึ่งไม่ได้กิน
ทำไมวะ
อีกตัวที่กินเนี่ยหาย
ไอตัวที่กินหาย
อีตัวไม่ได้กินเนี่ย ปกติก็เป็นมะเร็งเหมือนเดิม
เหรอ
แต่ว่าพออีตัวที่กินเนี่ย มันกินขมิ้นขาวไปแล้วเนี่ย มันหายใช่ไหม แต่ว่าอยู่ได้ 3-4 วันมันตาย
ทำไมถึงตายวะ
แมวกิน
นี่กูว่ากูกินไบโอแลกดีแล้ว โอ้โหมาอีกแล้ว
โอ้ใครวะน่ะ
ลูกกูมั้ง
โอ้เราเพื่อนกันไปเพื่อนไป เฮ้ยเราสองคน มา
สองคน
หลุมต่อยแม่งเลย
หลุมซื้อมัน
นี่กู100อ่ะเมื่อวานมึงซื้อไปยัง
เมื่อวานซื้อไปแล้ว
เมื่อวานซื้อไปแล้ววันนี้ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวกูซื้อให้
ถุงเท่าไหร่
ฮะ
ฮะ
พี่เอก ผมเจ็บอะไรวะ
ถุงเท่าไหร่ เยอะๆไป มึงซื้อเลยเนี่ยอ่ะ
อะไรอ่ะ
100ได้กี่ถุงถุง30 บาท
ถุง30 100ได้กี่ถุง อ๋อได้ยิ้ม เดี๋ยวเอาให้แมวกินแม่ซะเนี่ย
เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันเว้ยไอ้ดุน กูไอ้ดำเนี่ยกูอะไรพ่อขาดแม่คนเราเนี่ยเกิดคนละพ่อคนละแม่แต่เราก็มาอยู่รวมกันได้
ใช่
ไม่ใช่พี่รวมท้องไม่ใช่น้องรวมไส้แต่เราก็สามารถรักกันได้เฮ้ยแต่วันนี้จะออกปล้นแล้วนะเว้ยมึงต้องสัญญากับกูก่อน
ว่า
มึงกับกูเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเกิดคนละท้องคนละวันคนละเดือนคนละปีแต่ถ้าเกิดมึงกับกูจะตายเนี่ยขอให้ตายพร้อมกันด้วยเพื่อน
ไอ้เวร
เฮ้ยไป
ทำไมมึงพูดอย่างนั้นแต่ว่าเนี่ยกูต้องแบ่งกันมีอะไรต้องแบ่งกันวันนี้เราแยกกันปล้นใช่ไหม เดี๋ยวได้ใครได้มาก็มาแบ่งกัน
ถูก
ถ้าต่างคนต่างได้ก็มาเฉลี่ยให้เท่ากัน
เดี๋ยวนี้กูไปที่เหนือ
กูไปทิศใต้
แล้วเจอกันเพื่อนหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนั่นเฮียเมื่อวานผมไปพัทยา เมื่อวานผมไปพัทยาสาวๆเดินมาถามเบลบ้าใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเดินถือกระเป๋า เมื่อวานเดินถือกระเป๋ามีคนเขาเดาบอกน้องเต๋าใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานผมไปเมืองชน เมื่อวานผมไปเมืองชนสาวๆน้องมนถามว่า
คนหรือเฮีย คนหรือเนี่ย พูดร้องผิดได้หนู เฮ้ย